สวัสดีค่ะ สวัสดีเด็กๆที่น่ารักของครูปาอีกครั้งนะคะ สำหรับภาษาไทยในวันนี้นะคะ เราจะไปเรียนรู้กันในเรื่องของตัวทอนะคะ ซึ่งตัวทอในภาษาไทยก็มีหลายตัวใช่ไหมคะ แต่ตัวทอที่เราจะมาเรียนกันในวันนี้ก็คือตัวทอมณโฑนั่นเองค่ะ หรือที่เด็กๆชอบท่องกันว่า ทอมณโฑหน้าขาวใช่ไหมคะ ก็ส่วนใหญ่คำที่มีตัวทอมณโฑเนี่ยเด็กๆจะไม่ค่อยพบนะคะ เพราะว่าส่วนใหญ่จะเป็นคำบาลีสันสกฤตนะคะที่มีตัวทอเนาะ ซึ่งวันนี้เดี๋ยวครูจะพาไปเรียนรู้การออกเสียงแล้วก็ความหมายของคำที่มีตัวทอมณโฑนะคะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มเรียนกันเลยค่ะ ไปเลย
เด็กๆทราบไหมคะว่าคำที่มีทอมณโฑสามารถออกเสียงได้สองแบบ แบบที่หนึ่งคือออกเสียงเหมือนดอเด็ก แบบที่สองออกเสียงเหมือนทอทหาร เรามาเรียนรู้ความหมายและคำอ่านของคำที่มีตัวทอมณโฑกันนะคะ นักเรียนออกเสียงตามคุณครูนะคะ บัณฑิต อ่านว่า บัณฑิต แปลว่าผู้รู้ ผู้มีปัญญาความรู้นะคะ เรามักจะเรียกคนที่จบการศึกษาระดับปริญญาว่าบัณฑิตนะคะ มณฑป อ่านว่า มณฑป หมายถึงสถาปัตยกรรมอย่างหนึ่ง ฐานล่างเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส สร้างไว้สำหรับประดิษฐานสิ่งที่เคารพบูชา เช่น พระพุทธรูป แน่นอนค่ะว่ามณฑปเราจะเจอได้ที่วัดนั่นเองนะคะ บัณเดาะ อ่านว่า บันเดาะ หมายถึงกลองสองหน้าชนิดหนึ่ง ขนาดเล็ก หัวและท้ายใหญ่ ตรงกลางคอด ใช้ไกวให้ลูกตุ้มแกว่งกระทบหน้ากลองทั้งสองข้าง บัณฑุ อ่านว่า บันดุ หมายถึงสีขาวเหลือง เหลืองอ่อน ซีด หรืออีกความหมายแปลว่าช้างเผือกค่ะ คำต่อไปนะคะ มณโฑ อ่านว่า มณโฑ แปลว่า มเหสีของทศกัณฐ์ในเรื่องรามเกียรติ์นั่นเองค่ะ ซึ่งเป็นแม่ของนางสีดานะคะ นักเรียนจะได้เรียนในชั้นที่สูงขึ้นค่ะ มณฑล อ่านว่า มณฑล แปลว่า วง เช่น สุริยมณฑล แปลว่า วงรอบของดวงอาทิตย์ อีกความหมายหนึ่ง แปลว่า บริเวณ เช่น มณฑลพิธี มณฑา อ่านว่า มณฑา หมายถึงชื่อไม้พุ่มชนิดหนึ่ง ใบใหญ่ ออกสีเหลืองนวล กลิ่นหอม ต่อไปคำว่า กุณฑี อ่านว่า กุณฑี แปลว่า หม้อน้ำ หม้อมีหูน้ำเต้า เป็นต้นค่ะ ทัณฑสถาน อ่านว่า ทัณฑสถาน หมายถึง เรือนจำพิเศษประเภทหนึ่ง ซึ่งใช้คุมขังนักโทษ เฉพาะแต่ละประเภทที่เหมาะสมกับผู้ต้องขัง เช่น ทัณฑสถานวัยหนุ่ม เราเรียกคำนี้สั้นๆ ว่าเรือนจำนั่นเองค่ะ คำต่อไปค่ะ จัณฑาล อ่านว่า จัณฑาล หมายถึง ต่ำช้า นะคะ ซึ่งอีกความหมายก็คือ คนอินเดียที่เกิดจากพ่อแม่ต่างวรรณะกันเนี่ย ลูกที่เกิดมาก็จะเป็นชนชั้นวรรณะจัณฑาลนะคะ ซึ่งเด็กๆ เนี่ยจะได้เรียนในวิชาสังคมในชั้นที่สูงขึ้นนะคะ จบไปแล้วนะคะกับความหมายและการออกเสียงของคำต่างๆ นะคะ เดี๋ยวครูจะมาสรุปให้อีกหนึ่งรอบนะคะ คำที่มีตัวทอมณโฑเนี่ยจะออกเสียงได้สองแบบนะคะ คือ 1. ออกเสียงเหมือนมีดอเด็กนะคะ เช่นคำว่า บัณฑิต มณฑป บัณเดาะ และบัณฑุค่ะ ส่วนแบบที่สองออกเสียงเหมือนทอทหาร ได้แก่คำว่า มณโฑ มณฑล มณฑา กุณฑี ทัณฑสถาน และจัณฑาลค่ะ จบไปแล้วนะคะ หลังจากนี้เราไปทำแบบฝึกหัดกันเลยค่ะเด็กๆ